มันจับ Private ไปหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ผู้การเครื่องบินสายลมเหนือ
เยี่ยมราชรถมาเกยแต่นายบินเป็นเหรอเพื่อน
มีอยู่ทางเดียวที่จะรู้ละ ไม่ฉันฉันเออยังอ่านไม่ออก
งั้นไปด้นเอาก็แล้วกัน
ไม่ไม่นะอย่าเพิ่ง
สูงไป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 แล้ว
ผมเริ่มจะขับชินมือแล้วผู้การ
ดีเราจะไปช่วยนายแล้ว Private
โอ้ตุยหนุ่ยอ้วนปวนเมืองมันปล่อยเดวิดหนีไปได้อะอีว่าคุมกันพานะฟิวขาดผลบึกหายานใหม่ที่
ยิงเลย
ขับเร็ว
ยึดไว้ให้ดี
ท่านครับเดฟนำเราไปไกลแล้วเครื่องบินเราหนักไป
อ่าไม่เป็นเพราะว่าเรากินชีสกรึบกรึบมากไปริโก้เปิดท้ายขายของกันหน่อยดีกว่า ขายไปเลยให้หมด
เฮ้ยนั่นโอ้โอ้
หมดเกลี้ยงเลยครับท่าน
ปล่อยของเสียในห้องน้ำทิ้งไปหรือยัง
แต่ริโก้เข้าไปตั้งสิบห้านาทีนะ
ทำเถอะนะ
ระบบทำลายตัวเองปฏิบัติงานใน
ไม่ไพรเวท เข้มแข็งไว้ทหา
ห้า สี่
ร
สาม สอง หนึ่ง